สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Panudda บายแม่บ้านฝรั่งเศสค่ะ ดูสิคะวันนี้นะคะเพื่อนเรามีอะไรมาให้ดูฟักทองหนาๆกันเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ หอมๆเลยนะคะ เราจะพาเพื่อนนะคะ มาดูวิธีการเก็บฟักทองของเรากันนะคะ ไว้ทานได้นานข้ามปี เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเราจะมีวิธีการเก็บกันยังไงนะคะ ฟักทองรุ่นนี้นะคะ เราก็ปลูกเองนะคะ ที่สวนเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ทุกคนเราก็ทำการเก็บเกี่ยวแล้วก็เก็บเอาไว้นะคะ จน เอ่อ ได้เลิกนะคะ เอามาผ่ากันแล้วนะคะ ลูกใหญ่มากๆค่ะ ทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะผ่าแล้วก็เก็บเมล็ดกันด้วยนะคะ ทุกคนเมล็ดเขานะคะ เราก็จะเก็บไว้ปลูกนะคะ เอ่อ เป็นสายพันธุ์ในปีต่อๆไปกันเลยนะคะ ลูกนี้ถือว่าใหญ่มากจริงๆค่ะทุกคน นี่นะคะ เมล็ดเขานะคะ ช้อนหนึ่งตักออกมานี่ได้เต็มช้อนเลยนะคะ เม็ดใหญ่มากๆ สายพันธุ์นี้ดีมากจริงๆค่ะ เป็นสายพันธุ์ข้าวตอกนะคะ ทุกคน เอ่อ ฟักทองไทยพันธุ์ข้าวตอกนะคะ เราได้ทำคลิปตอนเก็บเกี่ยวไปแล้วนะคะ เราก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปก็ลองไปย้อนดูคลิปได้นะคะ วันนี้ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ได้ เอ่อ เก็บเมล็ดสายพันธุ์นะคะ ไว้ต่อยอดค่ะ นี่ค่ะทุกคน อู้ เมล็ดใหญ่มากๆค่ะทุกคน เราจะเก็บเมล็ดกันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะผ่ากัน เอ่อ หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ อันนี้รากงอกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปลงดินเนาะ เขาอยากจะขยายพันธุ์แล้วเนาะ ชีวิตต่างแดนของเราก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็จะปลูกผักกินเองนะคะ แล้วก็ปีนี้ก็จะได้ เอ่อ ฟักทองนะคะ อร่อยๆไว้ใส่แกงให้กับลูกค้าทานด้วยค่ะทุกคนนะ ตอนนี้เราก็จะทำการเก็บเมล็ดกันก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆดูนะคะ ข้างในนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เนื้อเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ข้างในนะ เราก็จะใช้ช้อนตัก คือเมล็ดนะคะ ก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากมายนะคะ ทุกคนเมล็ดน้อยมากแต่เม็ดใหญ่มากค่ะ ดูสิคะ เราให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะคะ เมล็ดสายพันธุ์นี้ดีมากๆจริงๆค่ะ เก็บไว้เลยนะ เราจะเก็บไว้เลยนะ ไว้เป็นพันธุ์นะคะ ต่อๆไปค่ะ เป็น เอ่อ เมล็ดพันธุ์ในปีต่อๆไปเนาะลูกนี้น่าจะได้ โอ้ เกือบสิบกิโลนะคะ ทุกคนนะ นี่ค่ะ เมล็ดพันธุ์เพื่อนๆ ใหญ่มากสวยมากเต่งเลยนะคะ เนื้อข้างในก็จะประมาณนี้เนาะ เราเก็บเขาประมาณปลายปี อ่า ขออภัยค่ะ ปลาย ปลายปีที่แล้วนะคะ ปลายปีที่แล้วก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ช่วง เอ่อ ก่อนเดือนพฤศจิกายนนะคะ ก่อนที่เราจะเดินทางไปเมืองไทยเนาะ เราก็ได้เก็บเกี่ยวฟักทองลูกนี้เอาไว้นะคะ วิธีเก็บนะคะเพื่อน เอ่อ เราก็เอาเขาวางไว้ในห้องนะคะ ที่ เอ่อ ไม่ ไม่โดนแสงแดดนะคะ แล้วก็เป็นอุณหภูมิห้องตามปกตินะคะ ตัดเขาให้เหลือจุกนะคะ เอ่อ ตรงจุกเขานะคะ ให้สักประมาณเหลือสักประมาณสักสองนิ้วนะคะ ทุกคนนะ แล้วก็เอาวางไว้อุณหภูมิห้องที่ไม่โดนแสงแดดนะคะ แล้วก็สามารถจะเก็บไว้ได้นานหลายเดือนแบบนี้เลยนะคะ นี่ก็ผ่านมาครึ่งปีแล้วนะคะ ทุกคน ปี สองพันยี่สิบสอง ใช่ไหมคะ ผ่านมาเนี่ย ดูสิคะเนื้อความเนื้อหนาของเขานะคะ ทุกคนนะ ใช้ช้อนตักแบบออกมาได้แบบสบายๆเลยนะคะ ทุกคนนะ นี่นะ เมล็ดเขาเนาะ เก็บเมล็ดพันธุ์ไปก่อนเลยนะคะ ก่อนที่เราจะทำการหั่นกันเนาะ ได้เยอะเลยค่ะทุกคนนะ คือก็ได้เยอะอยู่นะ แต่ว่าลูกหนึ่งคือมันจะเป็นโพรงนะคะ ในตรงไส้เขานะคะ ทุกคนนะ พอเราผ่าออกมาก็จะประมาณนี้เลยนะ มันจะไม่เยอะเหมือนฟักทองทั่วไปนะคะ ฟักทองทั่วไปที่เราเห็นเขาขายตามตลาดเมล็ดมันจะ เยอะกว่านี้เนาะ อันนี้คือ เท่าที่เพื่อนๆเห็นเลยนะคะ อันนี้ตอนที่เราผ่าเราไม่ได้ให้เราไม่ได้ถ่ายให้ดู แต่ว่าตอนเราผ่าออกมาก็จะแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยยังไม่ได้ตักออกนะคะ ครึ่งหนึ่งเราตัก ที่เราตักให้เพื่อนๆดูไปแล้ว อันนี้คือครึ่งที่สองนะคะ ตักเมล็ดออกนะคะ ปีนี้นะคะได้เอ่อ ได้ลูกที่แก่ๆคือลูกนี้ลูกเดียวนะคะ ทุกคนคุ้มเลยค่ะ ทานได้ทั้งหมู่บ้านเลยเนาะ ใหญ่มากค่ะทุกคนนะ ลูกอื่นก็ไม่แก่นะคะ จะอ่อนนะคะ ก็ดีเหมือนกันนะคะ เพื่อนลูกเดียวก็คุ้มแล้วค่ะนะ ฟักทองเนี่ยทำเมนูไหนก็อร่อยนะคะ ทุกคนเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อของหวานของคาวได้หมดเนาะ แกงบวชหรือว่าจะเชื่อมนะคะ หรือว่าจะแกงกะทิใส่ไก่ใส่เนื้อนะคะ ใส่ใบโหระพาหอมๆก็อร่อยเนาะ เดี๋ยวหน้าร้อนปีนี้นะ ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยที่จะถึงนี้นะคะ เราจะโชว์ฝีมือในการแกงนะคะ แกงฟักทองใส่เนื้อหรือว่าใส่ไก่แล้วก็ใส่ใบโหระพานะคะ ใส่กะทินะคะ เป็นแกงกะทิให้ลูกค้านะคะ ให้ลูกค้าได้ชิมและได้ทานกันค่ะ อาหารไทยต้องเรื่องระเบือนะคะ ทุกคนเนาะ อาหารไทยแท้ๆต้องเรื่องระเบือในประเทศฝรั่งเศสนะคะ ตามที่เราตั้งใจไว้เนาะ ช่วงนี้ก็พฤษภานะคะ เราก็ทำการผ่าแล้วก็เก็บเมล็ดพันธุ์ เดี๋ยวเราก็ไปลงที่สวนกันเลยนะคะ ทุกคน แต่วันนี้ยังนะ แต่อันนี้เราจะเก็บเมล็ดพันธุ์เอาไว้ก่อนเนาะ นี่ค่ะทุกคนนะ นี่ตอนอันนี้คือตอนที่เราผ่าตอนแรกนะคะ นี่คือสภาพ คือใหญ่มากค่ะทุกคน ยก ยกสอง สองซีกทีเดียวเลยไม่ไหวนะ ต้องยกทีละซีกนะคะ ทุกคน คือมันหนักมากอะนะคะ คือหอมมากเลยนะคะ ฟักทองลูกนี้นะ ฟักทอง เอ่อ พันธุ์ไทยข้าวตอกนะคะ ปลูกแล้วก็ได้ใหญ่ๆสวยๆเนื้อหนาๆมันๆแบบนี้มันก็แบบหอมชื่นใจนะคะ ทุกคนนะ หอมมากนะคะ นี่ค่ะ หั่นแล้วก็ปอกเปลือกก็จะเนื้อหนาแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนเป็นชิ้นๆแบบนี้นะ นี้เราหั่นให้ดูนะ เมล็ดออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะสภาพนี้เลยนะคะ ต้องหั่นให้พื้นกันเลยค่ะทุกคนนะ เสร็จแล้วนะคะก็จะได้สามถุงแบบนี้เลยนะคะ ถุงหกลิตรนะคะ เพื่อนนี่คือถุงนึงนี่สามกิโลได้นะคะ สองหรือสามกิโลได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะทุกคนเราก็เอามาใส่ช่องฟรีซเก็บไว้นะคะ เนี่ยเก็บได้นานข้ามปีเป็นปีเลยนะคะ เราก็จะมีฟักทองสดๆนะคะ เอาไว้กินได้นานข้ามปีนะคะ เราก็จะหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ เราก็จะเอามาเก็บไว้แบบนี้ทุกๆปีเลยนะคะ ที่เราปลูกนะคะ ทุกคนปีนี้เราก็จะเก็บไว้ทำกับข้าวขายให้ลูกค้าโอเคนะคะ คลิปนี้เราก็จะลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ